สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ของ SET นะครับ ช่วงเช้าปิดลบไป 6.56 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,181.34 จุดนะครับ สีแดงนะครับ ส่วนตลาด MAI นั้นก็บวกอยู่ 0.60 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 245.38 จุดนะครับ สีเขียวนะครับ แต่ก็ใกล้ๆจะแดงนะครับ เราจะไปเก็งกำไรกันจากนะครับ นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้าไปหรือ Top Money In ใน 5 หุ้นตัวแรกนะครับของกราฟนี้นะครับ โดยวันนี้นั้น OR เป็นตัวแรกนะครับที่นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้าไปเยอะสุดคือ 81.67 million นะครับ แล้วก็บวกขึ้นมา 0.60 สตางค์ราคากลับมาอยู่ที่ 12 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ OR นั้นก็ลบไป 7% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 9% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 13% นะครับ ตอนนี้ทิศทางก็กำลังดีกลับขึ้นมาสำหรับ OR นะครับ PE อยู่ที่ 17.88 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 3.51% มี EPS ที่ 0.64 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์สำหรับ OR นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของ OR กันนะครับ ว่าจังหวะก็ทะยานพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับดูแนวโน้มของการทะยานพุ่งขึ้นไปแบบนี้โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปทดสอบเส้น 200 วันนะครับ ก็คือจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น 200 วันนะครับ เพราะว่าอะไรครับเป็นจังหวะขาขึ้นเห็นได้จาก volume เข้านะครับ volume วันนี้มี 47.87 million และ RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นพุ่งขึ้นยืนอยู่เหนือเส้น zero และ OBV ชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่าโอกาสที่ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วันนั้นมีโอกาสสูงที่ราคา 14.31 บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 12 บาทนะครับ ตัวนี้มีโอกาสสดใสแล้วก็ราคาจะทำกำไรต่อไปก็ถือว่าปกตินี้ถึงตรงจุดนี้เขาต้องทำกำไรสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจุดที่เขาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเขาหลุดกรอบ linear regression ออกมาเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่เขาหลุดกรอบมา โดยปกติเขาจะต้อง sideway down ลงไปนะครับ แต่ว่าหนนี้นะครับเขาพุ่งขึ้นมาแล้วมีจังหวะขาขึ้น เป็น indicator ทุกตัวชี้ขึ้น แสดงว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปชน ก็จะสามารถไปชนเส้น200วันที่ 14 บาทได้นะครับเพราะนั้นตัวนี้เราต้องอดทนถือต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านจะออกก็ต้องตั้ง cut loss ต่ำลงมานะครับ ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้นะครับสำหรับ OR นะครับ มาที่ตัวที่ 2 ที่มีเม็ดเงินเข้ามา 75.21 million 75.43 million นะครับ โดยนะครับคือ Advance นะครับ Advance วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับราคาอยู่ที่ 275 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา Advance ก็ลบไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0% นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 2.61% นะครับ PE 23.32 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 3.86% มี EPS ที่ 11.79 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 5 บาท 74 สตางค์นะครับ ถือว่างดงามนะครับ ตอนนี้ราคาชะลอตัวสำหรับ Advance ไปดูกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาชะลอตัวชั่วคราวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะราคาของ volume ออกนะครับ มี volume ออกนะครับ มี volume เพียง 1.1 million นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเลยชะลอตัว แต่ว่าจากหลักการราคายังคง sideway up ขึ้นไป และจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่กรอบ linear regression ที่ราคาประมาณ 278 หรือ 289 บาท ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 275 นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงทำกำไรและเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ตัว RSI ชี้ออกด้านข้าง OV ชี้ขึ้นไปที่เส้น zero ใกล้จะไปแตะแล้วนะครับ ตัว OV ก็ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นราคายังคงยืนยันว่า sideway ขึ้นไปโดยมี parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสทำกำไรยังคงมีต่อนะครับ เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ Advance นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ KBank นะครับ KBank นะครับ ตอนนี้ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ KBank อยู่ที่ 164.50 บาท หรือ 164.50 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ KBank บวกไป 6% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 0.30% นะครับ PE KBank อยู่ที่ 8.02 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 7.29% มี EPS ที่ 20.20 20.20 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นะครับสำหรับ KBank นะครับ ไปดูจังหวะของการค่อยๆทำกำไรของ KBank ก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ โดยเห็นได้จากราคาสูงสุดลงไปต่ำสุด ต่ำสุดเด้งขึ้นไปที่จังหวะจะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด ตรงนี้เหลือกำไรอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือ แนวรับที่ราคา 164 บาท 50 สตางค์จะพุ่งขึ้นไปทำกำไรที่ 175 บาท หรือ 168 บาทนะครับสำหรับ KBank นะครับ โดย volume เข้านะครับ วันนี้มี volume เพียง 2.48 million แล้วก็ RSI Sideway ด้านข้างนะครับ อยู่ใกล้ๆ overbought ที่ 66 นะครับ และ MACD ชี้ขึ้นยืนอยู่เหนือเส้น zero ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น OV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นจังหวะเป็นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น และเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว KBank นะครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับก็คือตัว BJC นะครับ BJC วันนี้นะครับบวกขึ้นไปนะครับ 0.90 สตางค์ถือว่าบวกขึ้นมาเยอะ โดยมีเม็ดเงินทั้งสิ้น 34.19 million นะครับราคามาอยู่ที่ 22.10 บาทนะครับ โดย PE อยู่ที่ 21.23 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.35%มี EPS ที่ 1 บาท นะครับ แล้วก็มี DPS คือการปันผลที่ 0.56 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้นตั้ง 1 บาทนะครับ ก็คือ EPS นั่นเอง ไปดูจังหวะ BJC นะครับ BJC ทะลุขึ้นมานะครับ มีโอกาสขึ้นไปทะลุเส้น2ร้อยวันนะครับ ตัวเส้น2ร้อยวันนี่คือแรงต้านนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่สามารถที่จะเอาอยู่ราคาก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่าเรายังคงเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับเพราะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป โดย volume ล่าสุดเข้ามาที่ 5.5 million นะครับ แล้วก็ RSI กำลังชี้ขึ้นไปที่ 56 นะครับ ส่วน MACD หรือ MACD กำลังชี้ขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ OBV ก็ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ยังคงยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ยังคงจะมีจังหวะ sideway up ขึ้นไป ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว BJC นะครับ ก็หวังให้ราคาขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน และอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันให้ได้นะครับ ที่ราคา 22.46 บาทนะครับ ก็จะค่อยๆ ดึง sideway ออกด้านข้างเพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ BJC นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ HMPRO นะครับ HMPRO มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 33.16 million นะครับ มีราคาบวกขึ้นไป 0.10 สตางค์ไปอยู่ที่ 8.30 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 11% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1%นะครับ PE ที่ 16.58 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.24%มี EPS ที่ 0.49 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 0.25 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับ จังหวะกราฟก็ดูเหมือนว่ายังคงค่อยๆทำกำไรขึ้นไป และจะไปทดสอบเส้น2ร้อยวันนะครับ คือมันเมื่อมันอยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับกับเส้น2ร้อยวันนี้มันจะขึ้นไปง่ายนะครับ ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าชนแล้วไม่สามารถ ต้านแรงได้ก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็ sideway ด้านข้าง เพื่อรอดึงกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือแนวทางของ HMPRO จากประสบการณ์ที่เคยมีมานะครับ โดยวันนี้มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ เป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 25.05 million นะครับ ส่วน RSI Sideway ออกด้านข้างถึง Sideway up ขึ้นไปที่ 53.202 จุดนะครับ แล้วก็ MACD ขึ้นไปชนเส้น zero นะครับ ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ และ OBV ก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันชี้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ราคายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น linear regression นะครับ ที่ราคาประมาณสัก 8.30 นะครับ 8.3 8.42 นะครับ 8.42 นะครับ แล้วก็ใกล้ขึ้นไปที่ พุ่งทะลุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่จะไปทดสอบเส้น200วันก็เป็นไปได้สูงนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นหรือแนวรับอยู่ที่ 8.30 ส่วนแนวต้านสำคัญที่สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ9บาท21 สตางค์นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ทุกตัวนั้นมีโอกาสขึ้นไปทำกำไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับราคาในหุ้น 5 ตัวที่เราดูจาก Top Money In นะครับเราก็เป็นความนิยมของนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ เราก็ให้ราคานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ การวิเคราะห์วิจัยแล้วก็ การวิจารณ์นะครับ โดยตรงไปตรงมานะครับกับหุ้น 5 หุ้นที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปในเร็วๆนี้หรือในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าแล้วแต่ว่าท่านจะวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับ ใช้กลยุทธ์ให้ถูกต้องแล้วก็วางให้ถูก วิธีนะครับ ก็จะทำกำไรกับนักลงทุนนะครับฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ